สวัสดีค่ะกลับมาสวัสดีค่ะ ก็วันนี้น้องคำหลงก็จะมาเออจะมาอะไรอ่ะก็น้องคำสาวนะคะน้องคำสาวจะไปเรียนแล้วนะคะ คือน้องตากล้องน้องคำหนุ่มเองนะคะ ก็จะไปเรียนโรงเรียนที่กระเต่านะคะ เพราะว่าจบที่ไหลไข่แล้วนะคะไหลไข่นี่ถึงป สี่นะคะ น้องคำเสาเรียนถึงป สี่แล้วก็จะย้ายไปที่กระเต่านะคะ ถึงป ห้านะคะ ก็ ถึงป ห้านะคะ ก็จะย้ายโรงเรียนไปนะคะ คือป ห้านี้น้องคำเสาไปเรียนพิเศษนะคะ เอ้ยเรียนเรียนไว้เมื่อช่วงโควิดนะคะ ก็ก็เลยป ห้านี้เขาจะย้ายขึ้นป หกนะคะน้องคำเสาก็เป็นเปลี่ยนขึ้นป หกไปนะคะ ก็น้องคำเสาจะย้ายไปที่กระเต่าแล้ว คือก็เดือนหน้านะคะเดือนหน้า เอ้ยเดือนนี้เนาะเดือนนี้นะคะ น่าจะวันที่สองที่สามนี้นะคะ ก็จะเปิดโรงเรียนนะคะ ก็น้องคำเสาก็จะไปเรียนโรงเรียนที่กระเต่านะคะ ก็จะเปิดกันแล้ว จะเปิดโรงเรียนแล้วนะคะ ก็น้องคำเสาก็เตรียมของเต็มชุดเต็มเออหนังสืออะไรพวกนี้แล้วนะคะสอนเตรียมของอะไรบ้างนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือน้องคำเสาก็เตรียมของนะคะ เตรียมของเตรียมสมุดอะไรแล้วนะคะ คือไปเขาเรียกว่าที่เชียงตุงเรียกว่าไปอับจองนะคะ อับจองก็คือไปสมัครแล้วนะคะ สมัครเรียนแล้ว ก็น้องคำเสาเขาตานอะไร
ปหกค่ะ
ป หกนะคะป หกก็คือตานหกนะคะเอ๊ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะไปเรียน
หนังสือ
มีหนังสือหนังสืออะไรบ้างเนี่ย นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หนังสือของน้องนะคะ นี่คือชื่อของน้องนะคะ มานางคำเสาก็คือมานี่คือผู้หญิงนะคะ นางคำเสาก็ซื้อชื่อน้องคำเสานะคะ นี่นะคะ นี่คือตาลหกนะคะ นี่ก็คือชุดนักเรียนนะคะ นี่คือชุดนักเรียนน้องคำเสาค่ะ นี่คือชุดนักเรียนน้องคำเสานะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นเสื้อสีขาวแล้วก็ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงสีเอ่อสีเขียวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วจะให้น้องคำเสาใส่ให้ดูนะคะ ก็น้องคำเสาก็ไปซื้อมาสองชุดแล้วนะคะชุดละ
อืม
ชุดไหนคือ
หมื่นสอง
ชุดละหมื่นสองจับนะคะแล้วก็อันนี้ธนาคารนะคะ
อันนี้สุด เอง
อันนี้เปียงเหลือ
เออ
อ๋อ อันนี้น่าจะแพงกว่านะคะ
หมื่นสี่
นี่
หมื่นสี่ท้ายห้าบาท
นี่หมื่นสี่หมื่นสี่กว่านะคะชุดนะ อันนี้คือธนาคารนะคะ ถ้าไปเรียนโรงเรียนที่ ถ้าเข้าโรงเรียนนี้พระมาก็จะให้ทานนะคะ ให้ทานธนาคารแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่รองเท้า เออ รองเท้าสีขาวเนาะ
อืม
ใส่รองเท้าต้องสีขาวสิ
เออ
ที่จริงจะเรียกว่าแคปสายน้อยนะคะ
แค่สายน้อย
ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะให้น้องคำสอใส่ให้ดูเนอะว่าจะสวยแค่ไหน นี่นะคะ เตรียมแล้ว เตรียมของแล้วนะคะ น้องตะกว้างก็ อันนี้คือหนังสือเนาะ น้องคำสอจะให้ดูนะคะ ว่าเป็นหนังสืออะไรบ้างนะคะ จะมีเยอะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือ ไปอ่านได้เลยไหมนะ
ทำไม
เอออ่านออกไหมคะนี่ตับไม้นะคะตับไม้ก็คือเรื่องราวอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวอะไรแบบนี้นะคะนี่นะคะ ตัวหนังสือพม่าก็จะเป็นแบบนี้ น้องคำนวณอ่านออกทุกตัวค่ะ อ่านออกอ่านได้ทุกตัวนะคะเตเปไม่ค่อยไล่นะคะ <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่คือตับไม้นะคะ นี่ก็คือเมียนมาซานะคะ ก็จะมีหลาย หลายสะอกนะหลาย เอ่อที่เชียงตุงนี่ภาษาพม่าเขาเรียกว่าสะอกนะคะ นี่นี่คือเมียนมาซานะคะ เมียนมาซาเนาะ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เมียนมาซา นี้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือตินซาตินซาก็คือตินซาติด ตินซาก็คือเอ่อคณิตศาสตร์เนาะ คิดเลขอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เยอะมากเลยค่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองอันเลยค่ะนี่สิบสองอันเลยนะคะ เยอะมากเหมือนกันนะ อิงเกรสอิงเกรสก็คือเออเขาเรียกว่าอะไรอิงเกรสเนี่ย เป็นตัวไหน อ๋อนี่นะคะอิงเกรสนะคะ จะมีภาษาอังกฤษก็จะมีภาษาเร็วนะคะ จะมีสมุดอันเร็วเนาะนี่ จะประมาณนี้นะคะ <laughs> จะไปเรียนแล้วน้องตากล้องคนสวยจะไปเรียนแล้ว อันนี้คือสมุดนะคะ สมุดที่น้องคำเสาซื้อมาว่าจะให้เขียนอะไรแบบนี้นะคะ ซื้อเซฟไว้กันด้วยเนี่ย
ยูทูบหนึ่งสามถึงห้าห้าเอาองค์หนึ่งสาม
อ๋อหัวใจปีเตอร์ติกตาวะ
สามตะ
หัวใจปีเตอร์
อืมจัดที่ตึมทั้งปูเนี่ย
เอาปีไปจอมได้ไหม แล้วจะให้น้องคำเสาไปใส่ ชุดให้ดูนะคะเนี่ยไปไปใส่ดูกัน นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะชุดนักเรียนพม่าเนาะนี่ <laughs> สวยๆนะคะนี่ อันนี้ก็ทาธนาคารแล้วก็เอาสะพายกระเป๋าแล้วก็ปั่นจักรยานไปก็ประมาณนี้นะคะ ก็น้องคำเสาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์การเรียนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็นี่ก็เป็นภาษาพม่าทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะก็ เอ่อทำไมเชียงตุงเขาก็เรียนอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองก็เออไม่ปกตินะคะ บางคนก็ไปเรียนบางคนก็ไม่ไปเรียนนะคะ ก็ เอ่อจะมีบางคนนะคะที่พักเรียนไว้ก็มีนะคะ เพราะว่าบ้านเมืองไม่ปกติเนาะก็เลยช่วงโควิดปีที่แล้วก็หยุดมาปีนึงแล้วนะคะ ก็ปีนี้ก็จะ ค่ะก็หนังสือนี่ก็จะเป็นหนังสือของในหลวงนะคะ ในหลวงก็จะทำมาให้อะไรแบบนี้นะคะทำให้นักเรียนแบบนี้นะคะ อันมืออับซองกันในเซ็งเงิน
เปิ้นเอาการนี่สามเฮงสามเฮงหาว่าการนี่
กันนี้ซ้ายไม่ทันเนาะ
การยิบมันจะอกนี่
อ๋อกระยิบนี่เนาะ
อืม
ค่ะก็ไปสมัครเรียนนะคะ ก็หมดไปตังประมาณ สามพันห้าร้อย จัดนะคะหมดไป สามพันห้าร้อย จัดเนาะเพราะว่าเออค่าหนังสือไหมก็ไม่ใช่นะคะ นี่นี่มาดูมาดูค่าแบบนี้นะคะ ค่าที่ติดหน้า สมุดนี้นะคะ เพราะว่า ที่ติดหน้าสมุดนี้เนาะเขาทำให้เรียบร้อยอย่างนี้นะคะ ก็เลยเอาค่าสมุดนี้นะคะ ค่าสมุดไม่ใช่ค่าติดหน้าสมุดนะคะ สามพันห้าร้อย จับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดีใจไหมที่จะได้ไปเรียนแล้ว
ดีใจค่ะ
ดีใจ ดีใจมากไหม
ดีใจค่ะ
แล้วจะไปยังไง
อืม จากไก่
ปั่นจักรยานไป ค่ะ เอ่อ เป็นจักรยานอันไหนที่ขี่ไปนี่ เป็นจักรยานไหน
อันเก่าค่ะ
อันเก่า อันเก่า
อืม
ที่ที่ขับ เอ่อ ที่ปั่นไปเรียนที่
อยากไข่
ไหลไข่นี้ใช่ไหม โรงเรียนไหลไข่นี้ใช่ไหมเพราะว่าคือเป็นจักรยานคันเก่านะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ปั่นไปเรียนที่จักรยาน <laughs> เอา ปั่นไปเรียนที่โรงเรียนไหลไข่นะคะ ไม่ใช่จักรยาน ก็เก่าแล้วนะคะ คือจักรยานนั้นน้องเขาก็ได้ซื้ออยู่ว่า อันไม่ซื้ออย่างนั้น
ตอนเวียง
พ่อแบง
น้องมกเขา
ใช่
อ๋อ ป้า ป้าในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ จักรยานที่น้องเขาปั่นไปเรียนที่โรงเรียนที่ไหลไข่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็เออ
พ่อเขาไปหาการ
พ่อเขาก็ เอ่อ พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์นะคะ ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อน้องก็เลยป้าในหมู่บ้านนะคะ ก็เอ็นดูน้องนะคะ ก็มาให้น้องนะคะ มาให้น้องแล้วก็น้องเขาก็ปั่นไปโรงเรียนไหลไข่นะคะ เพราะว่า เออ จักรยานก็จะเป็นอันเล็กเนาะ แล้วก็เก่านิดหน่อยเนาะ เก่านิดหน่อยก็ไม่ใช่ก็เก่าก็ใช้งานได้นะคะ ถ้าปั่นไปไกลๆประมาณ ปั่นไปกับเต่านี่ประมาณสามกิโลเนาะ สามกิโลน่าจะไม่ไหวนะคะ ไปกลับก็น่าจะหกกิโลนะคะ ก็จะให้น้องพาไปดูนะคะ ว่าจักรยานของน้องเขาว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไป เราไปดูกัน มา เราโทรมาอีกก็ได้
อ๋อสองมัน
ก็แบบนี้นะคะ จักรยานของน้องนะคะ ตัวน้องก็สูงมากเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นอันนั้นเนาะ เป็นของเด็ก ของเด็กไม่ใช่จักรยาน เป็นอันเล็กเนาะ <laughs> เป็น เป็นอันเล็กนิดหน่อยนะคะ ก็พังไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณ ประมาณนี้นะคะ นี่น้องคำสอนเนี่ย ดีใจมากเลยที่ได้ไปเรียนเนี่ย อ่า ชุดเนี่ยไม่ถอดเลยนะคะ จะใส่ จะใส่ทั้งวันใช่ไหมวันนี้
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า จักรยานน้องคำสอนนะคะ ขี่อะไรอยู่วะที่ขี่ไปติปูนี่ ขี่ไปกับเต่าขี่อะไรอยู่วะ
อืมขี้ไล่
ขี่อะไรอยู่
อืม
ขาจังก้อน
กว่าเลย
ขาก้อน เพราะว่าน้องเขาตัวสูงนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จักรยานก็ป้าในหมู่บ้านให้น้องเองนะคะ <laughs> ถ้า ถ้าจะ ถ้ามีคนซื้อจักรยานให้แบบนี้ น้องคำสาวจะรู้สึกยังไง
ดีใจนะ
<laughs> ดีใจ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากนะคะ ก็ตอนนี้ ก็น้องคำหนุ่มก็อยากซื้อให้อยู่นะคะ ก็เพราะว่าน้องคำหนุ่มก็ตัง YouTube ก็ไม่ได้สองเดือนแล้วนะคะ ก็น้องคำหนุ่มก็จะเก็บหอมรอมริบช่วยน้องอยู่นะคะ สองเดือนแล้วยังไม่ถึงร้อย ร้อยดอลลาร์นะคะ ก็เลยยังไม่ได้นะคะ ก็รอรอเรียนหน้ารู้ก่อนนะคะ ถ้าถ้าถ้าพอไล่ก็จะช่วยน้องอยู่นะคะ ถ้าไม่งั้นก็ก็ต้องรอไปก่อนแบบนี้นะคะ <laughs> ค่ะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คือน้องคำเสาเตรียมพร้อมจะไปโรงเรียนนะคะ ก็น้องคำหนุ่มก็มารู้น้องคำเสาเตรียมพร้อมว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีสมุดเนาะมีเอ่อมีสมุดแล้วก็มีเสื้อผ้าเนาะอย่างก็มีเสื้อผ้าเสื้อขาวสิ้นเขียวเนาะแล้วก็ธนาคารนะคะ ก็ต้องทาธนาคารทุกวันนะคะ แล้วก็เอออะไรนะเอ่อรองเท้าเนาะแคปสายน้อยเนาะต้องเป็นสีขาวเนาะอ่ารองเท้าก็ก็จะประมาณนี้นะคะเอ่อว่าเอ่อปีนี้คนจะไปเรียนเยอะไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเยอะหรือว่าจะน้อยนะคะ จะมากหรือว่าจะน้อยนะคะ ก็เอ่อให้น้องคำสอบไปดูวันแรกก่อนนะคะ ว่าถ้ามีเยอะก็น้องหนูก็จะมาบอกอีกทีนะคะ มีน้อยมีเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ว่ามันก็ไม่ค่อยปกติเนาะโควิดก็เออโควิดก็มีอีกแบบนี้นะคะสำหรับคลิปก็จะลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปน้องหนูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคอมหนุ่มด้วยนะคะ ก็กราบงามๆขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องคอมหนุ่มแล้วก็เอ็นดูน้องคอมหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ